สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ช่วงนี้ผมห่างหายจากการทำคลิปลง YouTube นะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ เนื่องด้วยผมติดภารกิจส่วนตัวนะครับ ช่วงนี้ภารกิจส่วนตัวผมเบาบางลงนะครับ ก็จะกลับมาทำคลิปวันละคลิปต่อวันนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับท่านผู้ใหญ่ที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ชะลูดโย เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมเลยนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ คราบขาวๆเทาๆหรือคราบฝ้าขาวๆเทาๆนี่นะครับ สันนิษฐานน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกเหลืองนะครับ มองดูแล้วก็จะนุ่มนวลตานะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ส่วนเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับ มองทางด้านขวามือนะครับ ลักษณะจะปลิ้นออกมาด้านหน้าคล้ายๆกับขอบกระด้งนะครับ ด้านบนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของผมนี่จะเห็นลางๆนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม ส่วนองค์พระถ้ามองตรงๆนะครับ ลักษณะองค์พระจะโยยกขึ้นทางด้านขวามือผมนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตเห็นฐานชั้นสุดท้ายนะครับ จะยกขึ้นโยนะครับ ไปทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ ส่วนพระเกศนี่ก็จะเป็นเกศปีเรียวบาง เอียงไปทางด้านซ้ายมือของผมนะครับส่วนหัวไหล่นี่มองตรงๆจะเป็นหัวไหล่ตั้งฉากนะครับหน้าอกนี่จะเป็นอกวีถ้ามองตรงๆนะครับหรือบางท่านอาจจะมองเป็นอกกระบอกนะครับเอาตามที่ท่านสะดวกในการมองนะครับส่วนการทิ้งตัวของลำแขนนี่ก็จะทิ้งลงมาตรงๆนะครับแล้วก็จะหักข้อศอกนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับการประสานมือนี่ยังคมสันลึกเด่นชัดเจนมองได้ชัดเลยนะครับส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูด้านข้างนี่เราสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้นออกมาด้านหน้าลักษณะคล้ายๆกับกรอบกระจกนะครับ มองไปตรงที่เศียรนะครับเศียร ขององค์พระนี่น่าจะเป็นผลมะตูมนะครับตะแคงดูด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นใบหูลางๆนะครับพระเกศนี่ลักษณะคล้ายๆกับเกศเป็นฝักดาบเลยนะครับยาวแทงจรดซุ้มนะครับ ส่วนด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อรอยแตกรอยย่นนะครับ ส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระนะครับ มองดีๆนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยุจะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อแตกลานเล็กๆนะครับกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับส่วนคราบหรือฝ้าขาวๆเทาๆนี่นะครับสันนิษฐานน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกระเหยขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังนะครับองค์นี้สภาพเก็บนะครับเดิมๆไม่ได้ใช้เลยนะครับ ด้านข้างด้านนะครับสังเกตเห็นนะครับถ้ามองตรงๆลักษณะร่องรอยการตัดขอบแม่พิมพ์นี้จะเป็นเส้นตรงเลยนะครับถ้ามองแบบตรงๆนะครับ ส่วนพื้นผิวพระด้านข้างนี้ก็จะยุจะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อจะแตกลานนะครับตะแคงดูด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี้จะปลิ้นออกมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับส่วนองค์พระนิคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ด้านบนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับองค์พระด้านบนนี้จะหนาหน่อยนะครับสังเกตเห็นรอยแตกรอยแยกร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ ด้านหน้า ด้านล่างนะครับ เห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกรอยแยกต่างๆนะครับ เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ฝ้าขาวๆนี่สันนิษฐานนะครับน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวนะครับส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกเหลืองนะครับ จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารแดงๆนะครับอยู่ตรงเศียรพระนะครับ จะสังเกตเห็นใบหูนะครับลางๆเลยหัวไหล่นี่ก็จะเป็นหัวไหล่ตั้งฉากนะครับผมพยายามปรับมุมกล้อง ให้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับสังเกตเห็นนะครับฐานชั้นล่างนี่จะหนาเลยนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆเคืองๆนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ทางช่องเบญจวรรณต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และปรับมุมกล้องให้ดีขึ้นนะครับเนื้อหาวันนะนี่ก็จะฉ่ำนะครับมองดูแล้วก็จะเหนอะ จะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับ เห็นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับช่วงนี้ผมห่างหาย การทำ YouTube ไปนะครับประมาณได้หนึ่งอาทิตย์นะครับเนื่องด้วยผมติดภารกิจส่วนตัวนะครับ ช่วงนี้พอเบาบางเรื่องภารกิจส่วนตัวผมกลับมาทำคลิปวันละคลิปต่อวันนะครับ เห็นนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายท่านโทรเข้ามาสอบถามว่าจะทำคลิปหรือเปล่านะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมนะครับ หรืออาจจะดีกว่าผมด้วยซ้ำนะครับศึกษาก่อนสะสมให้ดีๆก่อนนะครับโลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อเนื้อหาวันนะนี่จะฉ่ำ จะแห้งมองดูและนวลตานะครับ ส่วนด้านหลังนี่สภาพพื้นผิวพระยังเดิมๆนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวฝ้าขาวๆนี่ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวสันนิษฐานนะครับ น่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังนะครับ ผมพยายามปรับมุมกล้องให้ดีนะครับวันนี้เพิ่งจะมาปรับแสงใหม่นะครับสถานที่ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับเกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ด้านข้างด้านนะครับ เกตเห็นร่องรอยการยุบตัวรอยแตกนะครับสังเกตเห็นรอยระเบิดขึ้นมาจากเนื้อในขององค์พระเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ ทุกคอมเมนต์ทางช่องทาง YouTube นะครับ ผมมีเวลาว่างผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับช่วงนี้ค่อยๆซาลงนะครับเรื่องธุรกิจส่วนตัวผมนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมพยายามกลับมาทำคลิปสองคลิปต่อวันนะครับต้องกราบขอบคุณ หลายๆท่านนะครับโทรเข้ามานะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ